เอาหน้าหน้ากากมาล่ะ
กดปุ่มกลางอะ
กดแล้ว
นะครับนี่เขา เตรียมชุดนะครับ ไปเอาผึ้งนะครับ นี่น่าจิ้มเตรียมชุดกัน บ้าแล้วนี่กลับแต่แบบ
โอ้ยเกือบกีบอ่ะ
<laughs> มาด้วยเดียตีหนึ่งนะวันนี้เหมือนนั้น
เปิดหนาคำนะเปิดหนาคำนะ
พึ่งพึ่งมาคืนครับตอนนี้พึ่งมาคืน
ไปถ่าย
เอาพึ่งมาคืนครับ
เดี๋ยวจะไปเอาผึ้งก่อนนี่นะครับ
กลางคืน
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ
งาน งาน
มันเป็นผึ้งจะได้เอาเดินมันเป็นอยู่ในหางเงี้ย
มันเป็นเป็นเป็นทางพึ่งนี้ครับ
อันนี้มีกระบะ
ยังไม่มีครับ
อ๋อนี่ยังมีนะครับ
เป็นรังผึ้งเป็นรังผึ้งเลี้ยงครับอย่างนี้ครับเอออย่างนี้ครับ
เออ เออ เป็นทางผึ้งเรียกนะครับเดี๋ยวเขาจะไปเอานะครับ ครับ
อืม
นะครับเดี๋ยว
มันจะมาอยู่ครับเอา
เอาดิ
เอาไว้ไว้
ป่าเนินเขาจะปาไปเอานะครับ
เดี๋ยวจะปาไปเอาครับ
ครับโอ้สุดยอดนะครับวันนี้นะ
ตอนนี้เดี๋ยว
หางเป็นว่าหางนี่ได้เงินประมาณสักสองพันนะครับ
สองปันแน่นอนครับทางนี้ครับ
ครับสองพันแน่นอนนะครับเราเตรียมชุดกันก่อนนะครับ นี่ครับนี่อันนี้มือตากล้องครับตากล้อง อ่าตากล้องต้องเตรียมพร้อมกันนะครับนายจิมมือต้องเตรียมพร้อมนะครับเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเราไปติดตามดูผมกำนะครับ
เขาเอาอย่างเหรอ
เดี๋ยวนะครับ
เออแกเสียเลยเนี่ย
ก่อน ก่อนที่เขาจะไปเอาผึ้งกันนะครับพอภาคเสียงภาคกันนะครับ
อันนี้อันนี้แกพร้อมละแกพร้อมละ
อ่าเตรียมพร้อมนะครับ
มันแต่ยาก
นี่นะ
เออ
ขอความนะจิมนะครับเนอะวันนี้เขาจะไปเอา
เบิร์ดเบิร์ดเอากลับเดี๋ยวมันต้องหมอปลาก่อน
รังผึ้งนะครับ
เอออะไรกัน
นะครับเพราะทีมงาน ทีมงานแต่ละคนนะครับเตรียมตัวกันนะครับโอ้ยสุดยอดครับ อันนี้อันนี้โอ้นี่น้ำเปล่าครับนี่น้ำเปล่าอันนี้ครับไอ้แต่ครับ
คนไทยผมต้องเอา
เออคนไทยเพิ่งเอาอ่ะ
ต้องปักปืนให้หน่อย
ผมขออันเตอร์
โดนแน่คุณต้องมาจี้แล้ว
ห้ามหัวนะนี่นะ
หัวหัวอยู่
หัวใช่ไหม
เออมันเข้าไปจะได้
หัวตาแตกเลย
ต้องโดนต้องโดนคนไทยต้องปักปืน
นะครับนะ นะครับทีมงานเขานะครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะออกกันไปแล้วครับ
แต่ละคนอ่ะแต่ละคนอ่ะ
ออกล่านะครับ เดี๋ยวพอเพื่อนเขานะครับเนอะเพื่อนเขาพร้อมแล้วนะนี่ยังห้อง
ครั้งแรกครับครั้งแรก
อ๋อนะครับ
ครั้งแรกครับเพิ่งไปคืนครับ
ครับ เนี่ยนะครับโอ้บัตรธรรมดานะครับวันนี้นะ
รับบัตรดาวครั้งแรกครับเดี๋ยวเอาเพิ่งไปคืนครับ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเอาไปวันครับ
เอาไปวันครับ
อันนี้ป่าเนินเขานะครับป่าเนินเขามีห้างพึ่งประมาณสักร้อย
จะเอาเพิ่งไปคืนครับโอ้ห้าง
ประมาณประมาณกี่หางอะ
ประมาณสอง ประมาณสองปันครับ
โอ้สองพันกว่าหางนะครับ
โอ้ห้างห้างปันห้างนี่เลยสองปันแน่นอนครับ
อ๋อหางนี่สองปันแต่มีกี่หางครับตีไปไหวนี่
น้ำเพิ่งนี่แน่นอนครับเดี๋ยวจะใส่เออ
เดี๋ยวก่อนเนี่ยเดี๋ยวก่อนเนี่ยเปิ้นถามอยู่เนี่ยมีกี่หางอ่ะเอาไปไหวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำเพิ่งมาพอ เอาลังน้ำเพิ่งมาให้พอกัน
เอาเอามาน้ำไอ้ของนี่เอามาไว้ปัดหวานสักสามกิ๊บกว่าหางครับ
สามสิบ
รับตากับมือตากัน
สามสิบกว่าหาง
สามกิ๊บกว่าหาง
ปิดไฟก่อนแจ้งอยู่ <laughs> นะครับ
เอาเอาเอาลังมาพอแล้วลังน้ำเพิ่ง
สามสิบกว่าหาง
ฮะ
แล้วในหางนี่เขามีอย่างของครับ
โอ้มีอย่างครับโอ้ตามธรรมศาสตร์นะครับ
เอาลัง ลังน้ำเพิ่งตัวยางไม่พอแล้วโอ้
ลังน้ำเพิ่งตัวยางเอาน้ำเพิ่งตัวยางมาครับ
เฮ้ยไม่ไหนนะเป็นหังอะเป็นลังเป็นลังอะเนี่ย
เป็น
เป็นควอดเป็นควอดอะเนี่ย
เป็นลังมาต้องอยู่ทั้งนอกเลยครับไปครับ
อ๋อ
นี่ก็
อ๋อนี่ไง
เป็นลังที่บนขว้างนะครับ
อ๋อเปิดเปิดเปิดไฟสายโชว์
บนขว้างบนทิ้งนะครับ
อ๋อโชว์โชว์โชว์เปิดไฟสายโชว์แล้ว
โอ้เนี่ยครับบนขว้างบนทิ้งกันครับโอ้เนี่ย
อันนี้อันนี้หางเก่าเปิ้ล
ฮะฮะเก่าครับนี่เพิ่งเลี้ยงครับ
แล้วก็คุณคุณเอาอย่างไว้ในนี่ก่อน
เอาสักอย่างครับนี่
คุณ
แล้วก็
คุณมามีแลบ
ถึงถึงหน้าเวลามันมันถึงมาติดครับเวลาอย่างครับ
อ๋อ
เดือนมกรามันถึงมาติดครับ
อ๋อนะครับ
เอาไว้ไว้ห้างหรือว่าที่ลมๆถึงเอามาติดครับ
ครับครับ
ห้างตรงห้างนาที่เออเป็นถึงหน้าแรกมัน
อ๋อ
มันมาอย่างเป็นช่วงน้ำนาย่างแล้วไอ้เนาะ
มันมัน คือว่าพึ่งโกนเนาะมันจะมาติดตัดนี่นะครับเนาะ
โกน
อืมครับครับฮะอ๋ออันมาเปิ่นแนะนำไปปุ่นมา
อันนี้ครับผลผลิตครับ
อันนี้ผลผลิตของเต้
โอ้โหนี่น้ำผึ้งของแต้นะครับปัจจัยน้ำตาลนะครับเนอะ <laughs> น้ำตาลทรายแดงหมีนะครับ <laughs> โอ้นะ
เดี๋ยวน้ำตาลไม่เกี่ยวหมดลืม
อ๋อไม่รู้นะครับ <laughs> สู่เขาเนี่ยบอกความลับเปิ่นหมด วันนี้น่ากินออกมาแฉนะครับการทำน้ำผึ้ง <laughs> ว่าเปิ่นทำยังใด
เพิ่มแป้งมาครับ ยอมครับร้อยเปอร์เซ็นต์
เปิ่นเนี่ยยังใดขึ้นมาได้น้ำผึ้งได้นักนะครับ
เออร้อยห้าสิบไปบนมาขายกันนะครับน้ำตาลมันแป้งครับโอ้
นี่ ฮะ เออนะ
แต่แต่เจ้า
น้ำตาลแป้งว่า
แต่แต่เจ้านี่เต็มลังนะครับพอดีส่งไปกรุงเทพเนี่ยกึ่งลัง
ฮะ อ๋อเปิ่นส่งไปกรุงเทพ
อืม
ตั้งแต่ครับเหลือเราอีกครับโอ้นี่ว่า
อันนี้เอาเอาจะพอจะได้ครับเป็นของแต้ของปลอม
เดี๋ยวมีวิธีมีวิธีที่ตามต่อไปมีวิธี
โอ้มันก็ต้องของแต่ครับโอ้
อ๋อนะครับ
เดี๋ยวเอาเพิ่งแล้วบอกวิธี
เดี๋ยวเขาไปเอาผึ้งก่อนนะครับแล้วก็มีวิธีดู
โอ้เดี๋ยวจะกันคืนนี้เลยครับ
ว่า ครับ
จะ
จัดให้
เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวมีวิธีดูว่า
เดี๋ยวจะกันเลยนะครับผม
เป็นน้ำผึ้งแต้ว่าน้ำผึ้งปลอม
เออ
เนาะ
ถ้ามาเจ็บว่าที่เราเนี่ยมาได้แล้ว
โอเค
เดี๋ยว
ครับท่านนี่
ครับ
เดี๋ยวพืชเราพอ
ตอนนี้ทีมงานพ่อหมักพอ โกมไฟติดหัวแต่ละคน <laughs> นะครับเราไปติดตามดูหน้างานเลยครับสวัสดีครับครับตอนนี้เรามาถึงณที่หมายแล้วนะครับโอ้น่าจะมืดแล้วนะครับเนาะ
ไปไว้
มันหมูมาหันนะครับ มาจะมืดเลยนะครับ
แตกลังแตก
โอ้นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวกันนะ
ตัวกันได้ใส่แล้วครับเรือเล่นทาง
เอาห้อยไว้ห้อยไว้ครับเดี๋ยวน้องห้อยไฟไว้ก่อน
เอาไปแล้ว
แล้วนี่ก็เป็นเป็นผึ้งธรรมชาตินะครับแต่ว่าใจรังของผึ้งนิ่มได้นะครับ ผึ้งเลี้ยงมาได้นะครับแต่ว่ามาปล่อยไว้ตามธรรมชาติ
อ๋อเมาครับจะเอาไปคืนนะครับ
เดี๋ยวไปจะเอาไปวันวะครับ
วันนี้เดี๋ยวเอาไปคืนครับวันนี้เดี๋ยวเอาไปคืนครับประมาณสามสิบกว่าลังแล้วครับ
พอแล้วครับปัดต้อระโมสังโฆ
เขาเป็นด่างหัวปั๊บวางมาเลย
เดี๋ยวเนาะโดนเดี๋ยวแล้ว นะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอามารอดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับในห้างนี่จะมีประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ว่าน้ำจะมีเยอะก็น้ำหัวมันนะครับ อันนี้มันจะเจอของเจ้าของห้างนะครับอันนี้เป็นซื้อห้างเก่ามานะครับ แต่ว่ามาปล่อยไว้ตามให้ตามสวนนะครับตอนนี้เราอยู่ในสวนยาง
โฆษณาครับของนี่ของไอ้ไอ้เดชครับ เออนี่ครับของไอ้เดชบ้านนี่บ้านดอยครับบ้านดอย
อ๋อ นะครับอ๋อครับมีสปอนเซอร์แล้วครับ
ของไอ้เดชบ้านดอยครับนี่
ครับผมครับของไอเดียบ้านดอยนะครับ
น่าจะประมาณสักสิบ สิบกว่าวัดครับ
สิบกว่าขวดครับ
ประมาณประมาณสองร้อย
แต่แต่ผมรู้สึกว่าผึ้งมันแตก
โอ้สองร้อย เต็มเต็มเลยครับ
ผึ้งผึ้งแตกแล้วครับ
ครับเต็มเต็มครับโบไปครับ
ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผึ้งแตกแล้วครับตอนนี้รู้สึกว่าโดนเดียดแล้วครับ
เสียงมันโดนโดนนะครับโอ้โหครับ
โดนโดนเดียด โดนเดียดแล้วครับ
ไม่ไม่ร้อนแล้วครับโอ้โหแล้ว
ครับ
เต็มเต็มแล้วนี่
นะครับโดนเดียดแล้วครับไม้ขำไม่พูดชื่อ
เออแถมแถมมาบอกโอ้มันจะมาตัวกินแล้วครับ
เออนี่ครับโอ้ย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 นะครับอุ้ยมันต่างแฟนนะครับเดี๋ยวขอปิดกล้องกันนะครับตอนนี้นะครับทีมงานเราเตรียมตัวเรียบร้อยนะครับน้าจิมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ น้าจิมก็โอ้สวัสดีครับเต็มชุด
เราสบายสบายยังเพียงกัน
เอาบอสไทยเอามา
มา มามามาเดี๋ยว
เต็มชุดแล้วนะครับพอชุดน้าจิมนะครับ
ไทยเตี่ย เอาชุดน้าจิมนะครับเด้อ
นี่กะภาคอีสานเบาเบาได้บ่
เนี่ยเดี๋ยวพ่อม
พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเอากับเปิ้ล
ภาคอีสานมีใครเอาบ้อง
น้าจิมจะทายไปไหนนะครับไม่ได้ไปเอาจกกับพึ่งกับเปิ้ลนะครับ
น้าจิมน้าจิมชุดยังพร้อมจ้ะ
จะไหน
ต้องเอาเสื้อใส่ในติว
อู้
เออเดี๋ยวมันลองเข้าขี้ปูไม่ยุ่งเนอะอืม
เออโอเคครับ ใส่เตียวนะครับ
เออใส่ในติว
จี้ครับ
เออยันยันยันลงหัน
คือมันจะมันจะอีกะโอ้น่าจะอีเลยกะ
เออจะอันนะ เออ
มันจะเข้าอยู่กะ
อุ้ยเดือดละแห่หนึ่งไม้แล้วเนี่ย
นะ นั่นนะครับโดนแดดละหนึ่งคนแล้วนะครับ
สองไม้แล้วแห่มาแล้ว
นะครับ
ได้ครับ
มันสวกนะครับ
น่าจะเล่นภาคอีสานใครใคร
ดูแล้วครับนี่หนึ่งไม้นี่หนึ่งไม้นี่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 หนึ่งไม้
เล่นเล่นไม่คืนครับมันหมดครับ
เอาไปครับไป
เนี่ยหนึ่งไม้เดี๋ยวดึงออกให้พอ
นี่นะครับ
นี่ของเขา
เออมามามาเล่นมันนี่นี่เล่นกัน
เนี่ยมาแล้วมาหาผมแล้ว
ไปแล้วครับไปไป
เดี๋ยว
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
ตกแล้วไม่นาน
ฮะ
โต๊ะกับใจอย่างเงี้ยเลย
เอาละครับนะครับ
ภาคอีสานเขาไหม
ตอนนี้เขาโอ้โห อุ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ผมก็เคยเอาเหมือนกันนะครับรู้สึกว่ามันมัด ตอนนักขนาดนะครับ
ครับเขาไม่วันกันครับ ตรงนี้จะเอาไม่คืนเนาะ ลองเอาไม่คืนพอว่าจะไปเจ็บหนักพอตัวได้เจ็บน้อย
เออครับ
เดี๋ยวจะเปิดพอเด้อ
เปิดแล้วครับ
จะเปิดเตี้ย นัก
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอไฟแจ้งๆหน่อยนะครับ
อ่ะ
เอาเอาชนหน่อยชนหน่อย
เดี๋ยวมาจิ้ม
ฮะ
นี่ไปสายมันก่อนดิ
ว่า เอาไปใส่มา
ฮะ
ใส่หัวไปใส่หัวทิ้งกันเดิน
แล้วแล้วแล้วใส่หัว ได้ปวดหัว
บดใส่หัวผมมันก็ไปนี้ว่ะมันก็มาตอบผมหมดอะ
นี่ครับนี่ครับ มา มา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 จิ้มมาจิ้มดูครับเอา
นะครับตอนนี้
ทางสองปันมันมีของได้ครับ
วันนี้เปิดมาหางสองปันนะครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม
โอเค
โอ้ย
สุดยอดนี่อะไรนี่ลำ
หางสองปันนะครับ
นี่หางสองปัน
บอกมาแล้ว
ยังมันยั่วเลยครับโอ้ยั่วละ
เนี่ยผมว่าอุ้ยยั่วแล้วครับ
ยั่วหมดแล้วครับ อ่าพอแล้วครับกำกล้องครับ
เอามีดมาเมีดมาเมีดมามีดมีดมีดมา
ตอนนี้รู้สึกว่า เต็มหน้าเต็มตาแล้วก็เต็มกล้องครับ
ตอนนี้จะเปิดแล้วครับเดี๋ยวเอาขาขึ้นเนาะเปิดสิ้นเปิดสิ้นยายาครับนะเดี๋ยวผม
ครับครับ ตอนนี้นะครับรู้สึกว่า
จะปีนนะครับ
มันเยอะมากครับอุ้ยนน
อ๋อปีนมันเลยครับโอ้
โอ้ยนะครับ
ยอร่อยมากครับ
สุดยอดครับสุดยอดอุ้มอุ้มกำไฟให้กำครับ อุ้มครับ
น้ำมันแพงแล้วครับ
ลูกน้องลูกน้องเขาได้ใส่ถุงมือนะครับ
เออเอามีดมาปุ้มปุ้ม
นี่น่ะ
เอาไปถ่ายไป
มีดเลย
เนี่ยเนี่ยครับ
โอ้นะครับ
ไปถ่าย
อุ้ยน้ำหัวเยอะมากโอ้ย
แล้วนี่มันแก่แล้วครับนี่
แกอะ
มันแก่ครับยังไม่พอยังมี ยังมีหลายรังครับ
อุ้ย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  นะครับ
แก่แต่ลอง ตอนนี้แก่นะครับ
นี่แกอะ
ครับ
นะครับนี่ครับ
จะได้อยู่
ผมรู้สึกว่ามันมาตอมผมเยอะมากนะครับ <laughs> คือ รู้สึกว่าเต็มตัวเลยนะครับดูในจิมนะครับ
น่าจะฟันไม่ว่าเกสรนะครับโอ้โห
ครับ
น้ำผึ้งนี่เปล่าคุณภาพครับ
เอานี่นะครับน้ำผึ้งเขานะครับนี่นะครับน้ำหัว
แกแล้วก็เนี่ยเนี่ยครับยังแกนะครับโอ้โห
อันนี้คือน้ำหัวนะครับเนาะ
ไปอากาศอย่างนี้นะครับนี่
ไอ้ยะ นะครับ
นี่น้ำผึ้งกับมัน
อันนี้อันนี้มีโอ้นี่
เอาแป้งแป้งมาตัวปุ๊บ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวทีมงาน
แป้งปัดมาเลยครับ
โอ้ย
อ๋อจะโอเคว่ะประเดี๋ยวนี่คือไวยอากาศครับของคนไทย
กินนี่มีอารมณ์เลยครับ
มีอารมณ์เลยครับนี่ครับ
โอ้นะครับ
นี่คือไวยอากาศเลยครับนี่ น้ำผึ้ง
แล้วก็
นึกว่าเดือนห้าเดือนหกกำโซ่เต้าเดือนนี้ครับไวยอากาศครับ
ครับครับ แล้วก็ผมขอถามครับครับแล้วก็เพิ่งตียูตีเนี่ยแล้วมันจะพลิกมาตีเกาอ่ะ
โอ้ปีกบ้านครับถึง
มันจะพลิกมาอยู่ก็
ถ้าถึงฤดูกาลมาก็ต้องมาครับ
อ๋อ เดี๋ยวครับ แนะนำนะครับ คือใส่ชุดเรียบร้อยนะครับเด้อ
ในการเอาก็โอเคว่าพิษหน้านะครับนี่เนี่ยอย่างพิษหน้าอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ นี่เพื่อนเขาจะจะพาให้ดูนะครับพาพาให้ดูนะครับ
ครับผม พิษหน้าอย่างเงี้ยครับอย่างนี้ก็เหมือนต้องเอา
นะครับ พาให้ดูพาพาพาให้ดูสักหน่อยละ
พาดูครับ
เราพาพาทั้งหน้าไหน
ข้างหน้า
เออปาดปาดทั้งหน้า
ปาดอย่างเงี้ยครับปาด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 แบ่งนี่ครับ
เอาปาดจี้เลยอะ นะ
อืมเอาแต่น้ำผึ้งนะครับ
โอ้ย
อืม
เนี่ยครับ น้ำผึ้งเขาเนี่ยเดี๋ยวเขา
จะเอาน้ำผึ้งอ่อนมากินน้ำผึ้งแก่โอ้เป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเขาจะมาดูวิธีการเอาน้ำผึ้งออกจากรังนะครับอ่าทำยังไง
ยัง
นี่หมอเดิน
เออน้ำผึ้งมันใส
นี่หมอเดิน
อันนี้อันนี้เอาขวางนะ
อันนี้คือเอาไปใจเป็นน้ำผึ้งได้ครับนี่
ฮะอันนี้มันเอาวะ
เอาครับเอาเป็นน้ำผึ้งครับ
อ๋อเอาวะอุ๊บใส่ถุง
เพราะว่า ใส่ถุงใส่ถุงครับ
ปิกบ้าน
เอาเป็นน้ำผึ้งครับเอาไปเปลี่ยนเตียนภาษาแล้วครับ
อ๋อเป็นเทียนไข่นะครับ
เออเป็น
ขี้ผึ้งนะครับ
ขี้ผึ้งครับ
อ๋อแต่ว่าเปิ้นจะเอาก็
เอาเอา
น้ำหัว
น้ำหัว
ครับเปิ้นจะเอาน้ำหัวนะครับเนอะนี่เปิ้นปาดนี่นะเปิ้นปาดเอาก็น้ำหัว
ตอนนี้ใครก็มีละมีใครแค่นี้ครับ
เขาเขาเขาจะเนี่ยจะอีทุกทุกลังเลยผมก็ครับ
ครับผมยังเนี่ยครับยังนอนยังนอนเนี่ย้เขาเอาครับเป็นว่าผมสูน้ำผึ้งก็เป็นไข่แล้วเขา
โอ้ โอ โอ้ อ๋อ
บางคนก็ว่าเออเอากันน้ำหัวครับ
เขาก็เอาน้ำหัว อ๋ออันนี้เหรออันนี้ก็เอา
อันนี้ใส่ถุงครับก็เป็นน้ำผึ้งเป็นนี่ครับ
อ๋อ นี่ว่าเอาขวางไงนั่นน่ะ
มาคว้าครับอันนี้เป็นจะเป็นเส้นไข่ครับนี่
<laughs> นะครับ
เอาถุง
มันมีแป้งนะครับ
โอ้โอ้ถุงไหนรถบัส
ปุ๊บพอนะครับพอได้กินนะครับอุ้ยนะครับ
เอาห้อยเลยห้อยห้อยไปห้อยไปได้มันห้อยมามามาเอานี่
ตอนนี้เพิ่งประมาณสักเป็นเป็นสองสามหมื่นตัวนะครับ
ไปเอาถุงมามาใส่ตรงนี้ห้อยอ่ะ
เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับโอ้โห
ไอ้ว่าเรื่องงานเรื่องหกมาเดี๋ยวนี้ขนาดหมา
เนี่ยเดือนอย่างครับ
เดี๋ยวนี้ว่าเดี๋ยวเนี่ยครับ
เดือนเจ็ดเดือนแปด
แล้วหมันเดี๋ยวเจ็ดแปดครับเดี๋ยวอย่างเดี๋ยว
อ๋อเดือนที่สองซับเนาะ
เดี๋ยวสองหมาเงินครับโอ้ย
เดือนที่สองมาเงินอ๋ออุ้ยพอน้ำละ
อืม มันยังมีครับโอ้มันเดี๋ยวนี้ว่ะอ๋อเดือนห้าทำไมครับ
ช้ำมาก
มันต้องเอาเดือนกว่าหรือมาเดี๋ยวนี้
ช้ำมากนะครับ
ขนาดหมายังเงินครับเดี๋ยว
ครับ ช้ำมากเลยครับก็คุณจกไปอย่างพูดนะครับ
อ๋อนี่ใส่นี่ครับนี่ครับใส่ถังไว้ครับ
อันนี้คือว่าถัง
ครับน้ำมันครับ
ถังน้ำผึ้งน้ำหัวเนาะ
ครับน้ำผึ้งน้ำหัวครับ
อ๋อนะครับ
เดี๋ยวเขาจะว่าเออถ้ามีเวลาเขาจะพอเนี่ยค่ะไอ้เหรอ
นะครับ ตอนนี้นะครับ
ไอ้แม่พญาตัวอีกอ่ะ
อันนี้แม่พญาทั้งนั้นเลยครับ
มันมีครับ
ที่คุณกำมานี่นะ
อันนี้ไอ้นี่ตัวแม่หมดครับโอ้ตะปูมีประโยชน์ว่ะ
ที่คุณกำมานี่นะ
เอามาเนี่ย ครับ
โอ้มันเหมือนกำครับ
หนึ่ง
โอ้เหมือนแมงอย่างอย่างหนึ่งนะครับถ้าแบบมีอุปกรณ์ป้องกันนะครับ
ครับ ก็ไปไม่วันมันเป็นไฟมันยุ่มมันยุ่มยิ่มได้นะครับ
ถ้ามันมีอุปกรณ์ป้องกันนะครับโดนเดียดนะครับโอ้ยตอนนี้รู้สึกว่าเข้าแขนผมครับ <laughs> เข้าแขนครับโอ้ยอุ้ยโอ้ย แขนมันมีหูนะหูนี่ครับมันมีหูครับโอ้ย ครับลืมฮัดฮัดแขนด้วยนะครับโอ้โหครับ
ก็หมด
มันมีหูครับมันมีหูแขนเทียนะครับ
เอ๊ะ พัน
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้า
พัน พันไม่หลอกหรอครับว่าเอ้ยทำไมอ่ะทำไมวะต้องกินทำไมต้องไง
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้า
ใจปัด
วะเอาพึ่งเหรอเอาพึ่งขาวๆบ้านเขา
โอ้ตอนนี้ครับ
อันนี้เหรอเหลียงป่านี่นะของแต้เนาะเหลียงเนาะ
อันนี้หมออันนี้หมอครับนี่หมอ นี่หมอของแต่นั้น
มันต้องเหลียงนะครับ
นี่ผมผมขอจี้กันเด้อ
ไอ้จีนะครับ
จี้นะ
นั่นหันวะมันต้องเหลียงนะครับ
โอ้ขอจี้กันเถอะ
มันขาวมันเป็นไปไม่ได้ครับ
นี่นะครับ เอาละครับ โอ้ยน้ำ
ได้ครับ
อืมโอ้ยมันจี้ได้มันจี้มาได้เพราะว่ามีหน้ากาก
อันนี้มันเหลียงต้องเหลียงครับ
ปาดลักปาดลักปาดปาดโชว์เลยปาดโชว์เลยปาดโชว์เลยเพื่อนปาดโชว์เลยเพื่อน
หันห้อง อืม อืม
โอ้ย
น้ำผึ้งเสียดายเติมไปเลย
น้ำน้ำผึ้งน้อย
ใส่ละใส่เงา
โอ้ยพอละ
ได้ครับ ได้ครับ
เอาใจครับเอาเจ้าเอาใส่ครับ
ฮะ พอละ
ก็จะเป็นอะไรวะ
อันนี้น้ำหัวครับ
โอ้ยพอน้ำหมดละ
เหลียงล้วนครับมาเกี่ขาวนะครับอันนี้ อันนี้ของแท้ครับนี่เรียบไปเลยอืม
นี่สีสีงามนะครับ น้ำผึ้งธรรมชาตินะครับ
ถ้ายังเหลียงนี่เม็ด
สีเหลืองของปลอมสีเหลืองสีเหลือง
เหลียงของแท้เลยครับนี่
ดูครับดู ดูนะครับ ติดติดในมือผมนี่
เขาว่าเออของของผมเนี่ยเออ
ผึ้งทั้งนั้นนะครับ
ต้องพอตอนนี้ครับป่าต้องพอควรนะจิมนะครับของแท้เลยครับนี่
นะครับ ใครอยากได้น้ำผึ้งแต่นะครับอุ้ยอุ้ยมันเข้าเสีย
มันต้องคงนะจิมนะครับนี่
นะครับ ติดตามผมได้เลยครับนี่นะโทรติดโทรโทรหาผมเลยนะครับ
ขอโทษนะครับนี่
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่แปดแปดแปดสามนะครับ
โอ้โอเคครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่แปดแปดแปดสามครับสั่งน้ำผึ้งได้ครับสั่งได้นะครับสั่งได้
จะเอาเป็นเอาเป็นแพ็คก็ได้นะครับนี่อย่างนี้ครับ
ครับจะเอาไปที่ได้เลยก่อน
อย่างนี้ครับอย่างนี้ก็ร้อยห้าสิบครับนี่
ของข้างนอกก็ได้
โอ้นี่ร้อยห้าสิบนะครับฝ่ามือหนึ่งฝ่ามือฝ่ามือ
ครับผม ทำมือครับเต็มๆเลยครับ
ฝ่ามือเอาใส่ฝ่ามือผมเนาะ
อันนี้ห้าสิบบาท
ทำมือเลยครับนี่ครับ
นะครับ
อืม
นี่นะครับโอ้โหนักนัก
ของแท้แล้วครับ
หน้าหัวทั้งนั้นนะครับ คุณได้ไปนี่มาพลาดเลยนะครับ อุ้ยเพื่อนไปใส่น้ำโป๊ะ นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันเนี่ยต่อไปนะครับเนอะ
ถ้าเอาส่งนี่นะครับไอ้
มันเป็นจมมันจม
ลูกลูกจะมีเลยครับนี่ลูกก็มี
อ๋อมันมีลูก
นี่ก็น้ำหัวครับ
ตอนนี้มันเริ่มมีลูกแล้วมั้งก็
มันมีลูกเลยครับมีเลยครับนี่
ลูกมันมีแล้ว
อ๋อตอนนี้ต้องเอา
ครับ
ลูก
ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ของน้ำเพิ่งว่าเดือนห้าสู้ตอนนี้มันสู้ได้แล้วครับ
ตอนนี้โทรศัพท์ได้เป็น
เอาเลี้ยงอย่างครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดือนสิบสอง
เดือนสิบสองอ่ะว่าไปเลยเดือนสิบสองมันก็สิ้นปีแล้วกัน อ๋อเป็นเดือนเมืองเหรอ
เก้าเก้า
เดือนเก้าครับ
อ๋อเดือนเก้า
เก้าเก้าเมือง
เดือนเก้า
เดือนเก้าแหม
เก้าเมือง
เดือนเก้าเมียงนะครับ
เก้าเมืองนะครับ
เดือนหก
เดือนหก
เดือนหกไทย
เดือนหกไทย
เดือนหกไทยครับแต่เดือนเก้าเดือนเก้า
เดือนหกไทยครับ
ไม่เดือนหกไทยอ่ะ
เมียงครับ
ครับครับ
ฮะ
บอกว่าครับเดือนอย่างเดียวผมไปไปจัดแจงให้นะครับเนอะแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอเวลากัน
แต่แต่เดี๋ยวนี้มันเสีย
ตอนนี้เขาปาดเสร็จหมดแล้วนะครับแล้วก็เขาจะเก็บหลังคืนสู่อย่างเก่านะครับเขาต้องทำอย่างไรครับ
เราต้องปาดออกครับ
ปาดเนี่ยครับ
ปาดตัวเออแล้วก็แม่ตายหรือว่าน้ำผึ้งออกนะครับ
อ๋อ
ถ้าเวลามันตอนกลางคืนไอ้ไอ้มดจะเริ่มจะขึ้นนะครับ
อ๋อปาดแม่มันตายออก
อืมไปตายออกก่อน
ปาดว่ามันฮือหมดมันขึ้น
มดมาขึ้น
เขาต้องย้ายห้างอ่ะเขาจกนี่
ยกตามธรรมชาตินะครับแอมสองน้ำมันก็ ก็หนีครับ
อ๋อเริ่มเดี๋ยวนี้เขาจะปิดเล่มก่อนครับ
อืมก็อยู่ล้างใหม่ นี่เลยครับตอนนี้นี่
อ๋อ
ใจครับ
ครับ
ตอนนี้จะคัดคัดของวิธีการของคนอื่นนะครับเนาะ
จะได้ครับโอ้โห เยอะมากปัดโตโตโต
อืมครับ โอ้เหลียน้ำน้ำหัวครับนะเอาไว้เฮ้อเนาะ
โอ้มีมอยู่มีมอยู่นะครับ
เอาไว้เฮ้อไปสร้างเนี่ย
ปอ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 ต้องเอาหมดปอต้องเอาหมดปิดแล้วครับ
ปิดเลย
ไป ไปแล้วครับ
ครับฟังเสียงนะครับเนอะฟังเสียงมาเถอะมันเป็นยังไง
นี่คัดคัดบุ คัด คัดของคนน้ำเพิ่งหน่อยนะครับเนาะคือนี่ครับพออย่างเงี้ยครับโอ้เอ้าคนน้ำเพิ่งนี่ไอ้ดูขนาดไหน
ไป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 ไหน
มันก็ข้าเจ้าอย่างหน้าปะตะบอชักคอ
เอาไปเอาไปเลยเอาไปเลย
เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้มันลูกคนจะหนีคนเดียว
แล้วก็มันจะมาอยู่กันนี่
คนก็จะไปอยู่ที่อื่นครับ
อ๋อ
ไป
แล้วก็เขามาเก็บดังไป
เอาไปเก็บลำไปครับ
อ๋อไปย้ายไปที่อื่นนะครับเนาะ
ตามธรรมชาติ
โอเคครับเดี๋ยวนี้เขาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ผมเพิ่งมันเขาผมบ้านผมนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้สวัสดีครับเอาไฟไฟปัดเตาทำไมขอไฟผมขอไฟผมนะ <laughs> พอไฟผมก็มันตอมเต็มหมดเดียวนะ ตายนะจะเอาไปกันได้ไฟหน้าสื่อเลยต้องสายไฟบูทหมดแล้วครับอ่ะ โอ้ยโอ้ยยำใส่พึ่ง
จะไปเขาเดียว
ไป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 เข้าเจียว ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ปิดไฟอ่ะ